สวัสดีค่ะ location นี้นะคะอยู่ที่ Merrylands นะคะ ตึกนี้นะคะติดกับ train station เลยนะคะ แล้วก็ติดกับห้างคือเดินนิดเดียวอ่ะห้าง Stockland ห้างใหญ่มากนะคะ โครงการนี้นะคะมี หนึ่งถึงสาม ห้องนอนนะคะ ราคาเริ่มต้น สี่แสน มี สี่พัน นะคะ ก็ exchange ได้เลยนะคะ แล้วก็ผ่อนดาว เกือบ สอง ปีเลยนะคะ ผ่อนสบายๆ เก็บตังค์นะคะ ผ่อนดาวแล้วพอถึงตอนประมาณสิ้นปีหน้านะคะ ปี สองสี่ ก็ทำเรื่องกู้ หรือว่าถ้าคุณเก็บเงินได้เพิ่มอีกนะคะ คุณก็ ใส่เงินดาวเพิ่มขึ้นไปอีกทำให้คุณน่ะ ผ่อนต่อเดือนน้อยลงนะคะ โครงการนี้มีสระว่ายน้ำมีจิมนะคะ แล้วก็ common area มี garden นะคะ มีศูนย์การค้าข้างล่าง shop เป็น retail shop มากมายนะคะ สะดวกสบาย พื้นครัวกับห้อง living room นะคะ เป็น Engineering Timber Floor นะคะ ห้องนอนเป็นพรม แล้วตู้เสื้อผ้าก็เป็นลายไม้ สวยเหมือนโรงแรม five star เลยนะคะ เพดานนะคะ สองจุดเจ็ด นะคะ มาตรฐานความสูง สองจุดเจ็ด แล้วก็ดาวไลท์ทั้ง unit เลยนะคะ ห้องน้ำ ปูกระเบื้องจากพื้นถึงเพดานเลยนะคะ กระเบื้องอย่างดีนะคะ เครื่องสุขภัณฑ์ก็สไตล์ modern แล้วก็จะจะมีกระจกบานใหญ่ในห้องน้ำทำให้ห้องน้ำมาดูกว้างนะคะ และสีห้องน้ำก็เป็นสไตล์ modern modern style นะคะ สังเกตดูจากในรูปที่กำลังวิ่งวิ่งตอนนี้นะคะ จะเป็นประมาณนั้น ห้องห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็จะมีตู้ cupboard ส่วนของ bench อะไรพวกนี้ก็จะเป็น stone อย่างดี และลายของพวกตู้เก็บของเนี่ยก็จะเป็นลายไม้ซึ่ง match กับในห้อง นอนนะคะ มาพูดถึง location กันนะคะ location นี้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าใกล้ห้าง Stockland ห้างใหญ่มาก แล้วเขาก็มีโครงการ develop ห้างให้แบบใหญ่ขึ้นหรูหรา modern style นะคะ ในขณะเดียวกันใต้ตึกก็จะมีพวก shop ร้านค้ามากมาย ใกล้ train station แล้วใครอยากจะไปห้างใหญ่ห้างคลาสสิกนะคะ ก็ไป Westfield Parramatta นั่งรถไฟเพียง สองสาม station ขับรถไปเพียงแค่ ห้า นาที แค่ ห้า นาทีเองก็ไป Westfield นะคะ แล้วตรง Westfield Parramatta นะคะ แล้วตรงพารามาตาก็จะมีมหาวิทยาลัย Western University นะคะ ลูกหลานใครแถวนั้นก็สามารถเรียนที่นั่นได้นะคะ ขับรถเข้าเมืองเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้นนะคะ รถไฟรถไฟที่มาเข้าเมืองก็แป๊บเดียว ยี่สิบห้า นาที นั่งรถรถไฟมาตลอดเพราะเปิ้ลเคยไปนั่งรถไฟ train station นั้นจาก Merrylands เข้า Sydney ซี บี ดี นั่งแป๊บเดียวเอาอุ้ยถึงแล้ว นั่งเล่นโทรศัพท์เพลินๆนะคะ แล้วที่สำคัญเด็ดสุดเลยนะคะ โครงการนี้เหมือนกับเป็นเขต Merrylands เนี่ยเป็นเขตเหมือนกับติดกับพารามาตานะคะพารามาตาเนี่ยถือว่าเป็น อ่า ซี บี ดี เมืองที่สอง รองจาก Sydney ต่อไปในอนาคตนี่คือจะเท่า Sydney เลยนะคะ ใครอยากจะรู้รายละเอียดก็เข้าไปดูพิมพ์ Google นะคะอ่า Parramatta Future จะรู้เลยว่าอนาคตนี่พารามาตาจะแบบว่าอลังการงานสร้างมาก มีอ่า job มากมาย มีร้านค้าเป็นศูนย์วิจัยทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือจะไปอยู่ที่พารามาตาเหมือนเป็นเมืองใหม่เลย ตัวเปิ้ลเองนะคะ เปิ้ลก็ซื้อที่พารามาตา พารามาตาหนึ่ง unit นะคะ แต่ถ้าพารามาตาอาจจะราคามากไปนิดนึง ก็คุณก็มาซื้อที่ Merrylands นะคะ มีแค่ สี่พัน คุณก็สามารถซื้อได้แล้วนะคะทำเอกสาร Exchange แล้วก็ผ่อนไปยาวเลยนะคะ เกือบ สอง ปีผ่อนสบายๆนะคะ แล้วฝากอีกนิดนึงทุกครั้งที่ต้องฝาก ใครที่เช่าบ้านอยู่นะคะ คุณกำลังโยนเงินทิ้งทุกเดือนทุกเดือน คุณกำลังผ่อนบ้านให้คนอื่น ถ้าคุณซื้อบ้านเป็นของตัวเองนะคะ แล้วคุณก็ผ่อนแบงก์ไปเงี้ย เงินมันก็อยู่ในบ้านคุณนะคะ แล้วราคาก็ขึ้น location นี้ราคาขึ้นแน่นอน เพราะเปิ้ลก็ซื้อที่พารามาตา ราคานะขึ้นแน่นอน มันเหมือน saving ซื้อบ้านเหมือน saving ถ้าใครยังเช่าบ้านอยู่ลองสังเกตตัวเองว่าตอนนี้มีอะไรมั่งความมั่นคงของชีวิตนะคะ ซื้อบ้านคือ saving มีเงินอย่าไปเก็บไว้ใน saving นะคะไว้ในแบงค์นะคะ ค่าเงินมันลดทุกปีทุกปีนะคะ มีเงิน ห้าหมื่นจะเหลือ ห้าพัน นะคะ ถ้ามีเงิน หกหมื่น จะเหมือนจะต่อไปก็จะเหลือ หกพัน เพราะว่าภาวะเงินเฟ้อช่วงนี้ข้าวของแพงนะคะ นี่คือภาวะเงินเฟ้อนะคะ แล้วก็ปรึกษาฟรีนะคะ คุณจะซื้อหรือยังไม่ซื้อหรือยังคิดอยู่ปรึกษาฟรี ตอนนี้ไม่ค่อยได้ขายนะคะ จะไปหนักไปทางปรึกษานะคะ ยินดีนะคะ ถ้ามีเวลาว่างก็จะคุยยาวหน่อย มีเวลาน้อยก็คือจะคุยสั้นอ่ะแล้วก็มีทีมงานนะคะ เรื่องกู้แบงค์นะคะ ให้คำปรึกษาเรื่อง finance นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าอุ้ยจะไม่ผ่านจะเอกสารจะยังไงนะคะ เรามาเริ่มต้นวางแผนนับหนึ่งด้วยกัน หลายคนประสบความสำเร็จไปแล้วนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพดีมั่งมีมั่งคั่ง โชคดีทุกเวลาทุกนาทีนะคะ ชอบกดไลค์